มาออกแล้ว ขนาดนี้ยิปซีมูลเป็นตัวนำคู่กับโซทันเดอร์ แสงสีเสียงเป็นตัวที่ขณะนี้ ขณะนี้ซิตี้เกินเป็นตัวนำ โซทันเดอร์เป็นตัวที่สอง ยิปซีมูลที่สาม แสงสีเสียงที่สี่ สุจันทาที่ห้าต่อไปเป็นจันกระพอ ที่โค้งไปสามซิตี้เกินเป็นตัวนำ แสงสีเสียงเป็นตัวที่สอง โซทันเดอร์ที่สาม สุจันทาที่สี่ ยิปซีมูลที่ห้า ต่อไปเป็นจันกระพอ ดวงจ๋าดวง ที่โค้งไปสองออกทางตรง ซิตี้เกินยังคงเป็นตัวนำอยู่ แสงสีเสียงเริ่มแรงขึ้นมาทางในแล้ว ขณะนี้แสงสีเสียงเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กันแล้ว ขณะนี้แสงสีเสียงเป็นตัวนำ สุจันทาเริ่มแรงมาถึงหน้าอีกตัวหนึ่ง ขณะนี้แสงสีเสียงเป็นตัวนำสุจันทาเริ่มแรงทางหน้ามาอีกตัวหนึ่ง มาออกแล้ว ขนาดนี้ยิปซีมูลเป็นตัวนำคู่กับโซทันเดอร์ แสงสีเสียงเป็นตัวที่ขณะนี้ ขณะนี้ซิตี้เกินเป็นตัวนำโซทันเดอร์เป็นตัวที่สอง ยิปซีมูลที่สาม แสงสีเสียงที่สี่ สุจันทาที่ห้าต่อไปเป็นจันกระพอ ที่โค้งไปสามซิตี้เกินเป็นตัวนำ แสงสีเสียงเป็นตัวที่สอง โซทันเดอร์ที่สาม สุจันทาที่สี่ ยิปซีมูลที่ห้า ต่อไปเป็นจันกระพอ ดวงจ๋าดวง ที่โค้งไปสองออกทางตรง ซิตี้เกินยังคงเป็นตัวนำอยู่ แสงสีเสียงเริ่มแรงขึ้นมาทางในแล้ว ขณะนี้แสงสีเสียงเริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กันแล้ว ขณะนี้แสงสีเสียงเป็นตัวนำ สุจันทาเริ่มแรงมาถึงได้อีกตัวหนึ่ง ขณะนี้แสงสีเสียงเป็นตัวนำสุจันทาเริ่มแรงทางหน้ามาอีกตัวหนึ่ง
ที่เกินหลวงยังไม่ชนะนะ ในทางไหนแล้วสีเสียง สีเสียง สีเสียง สีเสียงสีเสียงสีเสียง สีเสียง สีเสียง เงียบหมด แค่หนาไม่รู้ ทุกคน
รายชื่อผู้ขี่ม้าแข่งและน้ำหนักเพิ่มลดที่จะ